สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีที่รักทุกท่านครับ มื้อนี้ช่องจารย์โด่งพาเลาะ พาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดเข้าป่า หาเคลียร์คือเก่าล่ะครับพี่น้อง จักสิได้เห็ดหยังแน่เนาะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิเดินทางไปที่จังหวัดยโสธรนะครับเนาะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ ได้ข่าวว่าเห็ดออกหลายทางพุ้นครับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว แล้วก็อำเภอเมืองนะครับ ไปเบิ่งสองหม่องนี่ละ หาหม่องใดหม่องหนึ่งบ่ออก เฮาก็ไปอีกหม่องหนึ่งนะครับ สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง ไปครับ ไปนำกันครับ พี่น้อง เห็ดไข่เขียวครับ อุ้ย ดอกใหญ่งามครับ สวยๆ เลยครับ โอ้ย ขากะใหญ่ ดอกกะใหญ่ แน่นๆ อยู่ครับ ไปชมต่อครับ
ได้แถวนี้
ครับ อู้ย เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย งามครับ ป่านี่เห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ เบิ่งเอาพี่น้อง พุ้นนะ เป็นตาแซ่บครับ กำลังหย่ำกรุบๆ เลยครับรุ่นนี้ครับ สวยงามมากๆ เลย
ใช่นี่ล่ะ
โอ้ย ดอกไงครับ
ห่าง
ดอกงามงามครับพี่น้อง ดอกนี้พอดีกินเลยครับ สุดยอดเลย
ซุปแซ่บๆ มื้อแลงปิ้งหอม
ๆ ปิ้งหอมๆ ครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง ดอกนี้ก็ใหญ่
กำลังโรย
กำลังโรย
ดูขาเขาสิว่าเขาจะใช้ได้ไหม โอ้
ขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ ขาใหญ่ ขาใหญ่ประจำป่า งามครับพี่น้อง แล้วก็พี่น้องชมนำกันอีกครับ โอ้ย ครับพี่น้อง ดอกนี้แม่ งามคักงามแน่ ป๋านางงามจักรวาลเอาโลดพี่น้องเอ้ย ดอกนี้
ยกให้เป็นนางเอกในวันนี้เลย
นางเอกอะคักนะ ใครเป็นคนกับนางงามจักรวาลครับพี่น้อง ดอกนี้
ขางามจ้ะ
ทั้งขาทั้งดอกงามครับ พี่น้องกำลังเป็นสาวซ้ำน้อยครับ
ขออนุญาตใส่เสียมนะคะ
ดอกงามครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปตัดขาด้วยค่ะ บ่ได้เอามีดมานำ นี่งามละ
งามครับ
เอาสองดอกนี่ก่อนนะ
สองดอกอยู่นั่นด้วยเสย อันนี้เห็ดขาวดินครับพี่น้อง
สองดอก
สองดอกซ้อนๆ กันอยู่
แซ่บ
เห็ดบักอือครับพี่น้อง เอ้ย เห็ดบักอือครับ ดอกงามเลย ครับ เห็ดไข่มีแต่ดอกงามๆ เลยครับ บ่ได้ถ่ายว่าหั้นเสียดายอยู่ครับ เห็ดกอครับพี่น้อง เห็ดกอแดงงามๆ เลย ไปชมต่อไปครับ โอ้ย พี่น้อง ดอกนี้ก็ได้ บ่แพ้กันเลยครับ ก็ดอกก่อน งามครับ ดอกนี้ก็ได้ แม่นนางงามจักรวาลกันรับรางวัลร่วมกันแล้วครับ
เป็นร่อง เป็นร่อง
ที่ <laughs> มีไว้ มีไว้แก่นกิ้งกือกินน้อยหนึ่งครับ มีตำหนิน้อยหนึ่ง
ไข่โพนค่ะพี่น้อง โอ้ย สิมางามแท้
สี่ดอกครับพี่น้อง โพนนี่ สี่ดอกแล้วครับ เดี๋ยวค่อยจะแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้สองแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้สุดยอดแล้วครับพี่น้อง นี่ อยู่โพนครับ เห็ดไข่โพน
หอม
หอมขนาด
บ่ทันได้ดมเลย หอมล่ะ ดมได้บ่
ครับ ดมได้ครับ
ดมเห็ดเด้อ บ่แม่นดมคน
<laughs>
หอมเนี่ย
นี่ดอก นี่ดอกใหญ่แล้วครับนี่ อยู่โพนเดียวกันครับพี่น้อง สี่ดอกนี่
อุ้ย ขอโทษ
โอ้ย ตาย แตก
ติดเครือไม้
มันติดเครือไม้บ่
ติดเครือไม้
<coughs> เอาพี่ ครับ งามขนาดเลยครับพี่น้อง เอาพี่น้องชมนำกันต่อไปอีกครับพี่น้อง เก็บเห็ดหน้างัวครับพี่น้อง
หน้างัวน้อย
สงสัยสิเป็นเห็ดบักอือครับพี่น้อง เออ เห็ดบักอืออีหลีครับ เห็ดบักอือ เห็ดบักอือ สองดอกสวยๆ เลยครับ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่
ไข่น้อย
บ่น้อยแล้ว ใหญ่เพิ่น เป็นบ่าวแล้วครับในซ้ำนี่ เอ้ย งามครับพี่น้องเอ้ย
เสียลมปะงอง
สุดยอดเลย โอ้ นี่เด็ดดอกจุ่มมัน เคลียร์ไปเคลียร์มาพ้อดอกจุ่มครับพี่น้อง
นี่ เอาลมเด็ดถือเขาแล้ว เดี๋ยวถือเขาแล้ว เสียบไม้ลูกชิ้น เสียบปน
เออ งาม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  เคลียร์อีกนะ เคลียร์อีกนะ นี่ เคลียร์อีกนะ <laughs> หาเคลียร์อยู่เคลียร์กินพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ดอกหนึ่ง <laughs> อยู่ใกล้ๆ ขาเจ้าของพอดี อยู่ใกล้หำเจ้าของนี่ เออ นี่ครับ อุ้ย ดอกหนึ่งกำลังขึ้นหน่อยๆ เอาป๊ะนี่
หน่อยเนาะ
เออ
ถมมันไว้ ถมไว้
เออ เอาซ้ำนี่ละ ตัวนี้บ่เอาครับ
ถมน้อย ไปถือ ไปถือ
ถมเพิ่นไว้กัน ผมมีแล้วครับ พอแล้ว เอาครับพี่น้อง ชมต่อไปอีกครับพี่น้อง กำลังม่วน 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 ครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ กำลังงามๆ เลยครับพี่น้องนะ
มันจะแซ่บ
แซ่บเลยล่ะซ้ำนี่นะครับ ชมต่อไปอีกครับพี่น้อง ชมนำกันไปอีก เห็ดหลังแหล่ครับพี่น้อง ที่สวย เออ สุดยอดเลย ไปชมนำกันอีกครับ เห็ดเผิ้งตองครับ
เป็นกลุ่ม
เออ งามอยู่ เห็ดเผิ้งตอง มันขึ้นคู่กันเลย
สองดอกกับดอกหน่อยหนึ่ง
ครับ
แซ่บค่ะ ออกขมอำลำจังหน่อย
เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง เห็ดไข่โพน โอ้ย ดอกงามครับ ดอกงามๆ สวยๆ ขาก็ใหญ่ๆ ซะละครับ งามๆ ครับพี่น้อง ชมนำกันอีกครับ เห็ดไข่น้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ มือเดียว <laughs> มือหนึ่งถ่ายกล้อง มือหนึ่งถ่ายวิดีโอครับ นะครับ สวยๆ เลย ตัดกันครับ ตัดเลิกโพดครับ งามเลย ชมนำกันอีกครับพี่น้องครับ พ้อเห็ดเผิ้งครับ เห็นแต่ดอก แต่ว่าขาจักเพิ่นอยู่ไสครับ เห็นแต่ดอกเพิ่น <laughs> บ่เห็นขาเลยครับ โอ้ นี่ครับ ขาเห็นแล้ว นี่ แสดงว่ามีคนเตะนะครับเนี่ย เพิ่นบ่เห็นเพิ่นได้เตะ เพราะว่ามันอยู่ทางย่างพอดีนะครับ สีมันคล้ายๆ กับใบตองครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิเตะ พี่น้อง สามดอกนะครับ
อาจสิได้
นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่กำลังขึ้นนะครับ นี่ดอก นี่ครับ เอาเลย เอาให้เก็บ
บ่ลีลา หิวข้าวแล้ว โอ้ย ขาแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย ขาแม่ครับ โอ้ย ว่ามันเสาปูน
ดอกนี้คือสิบ่ได้ละ เป็นเชื้อซะ อ่ะ
เอาอันโรยซะ เน่าแล้วนะ บ่เอา
โรย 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 เป็นเชื้อ เอา นี่ต่อไปก็สิได้มาเก็บ เอาดอกนี้
นี่ครับ เอาดอกนี้ กันนะ ขาใหญ่บ่ดอกนี่
สิบ่ใหญ่คือกันบ่ โอ้ย ขาใหญ่กว่าขาแม่ปิ๊กเอาโลด
เออ
พุ่นนะ
เอ้ย ครับ ขาแม่ สุดยอดครับ แซ่บๆ เลย ครับ ดอกตูมครับ ดอกตูมกำลังงามเลย นี่ งามงามงาม กำลังงาม เห็ดไข่โพนพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยครับ
โอ้ย ขาไหม
ขางามครับ ยาวพร้อม ขายาวๆ สวยๆ ใหญ่ๆ ครับ ครับ นะครับ เห็ดไข่เขียวพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่เขียว แม่น เห็ดไข่เขียวงามๆ เลย เอาไป วันนี้มากับผู้การพาเลาะเด้อครับพี่น้อง
ครับ ได้เข้าป่าพร้อมกับอาจารย์เพิ่นมาหาเก็บเห็ดครับ ดอกแรกได้เลยแล้วครับ
นี่ครับ งามเลยครับ
ขาถืกพี่น้องกินไปแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นหยังค่ะ
แบ่ง
แบ่งกันกิน
แบ่งกันกินครับ แบ่งกินเกลือ
ตาดีเลยอาจารย์นะ
นี่ครับพี่น้อง ดอกจุ่มๆ งามเลยครับ มา แมงกิ้งกือจะกินนี่เลยเด้อครับนะ นี่ กิ้งกือจะกินเหง้าเพิ่นแล้ว เออ
นี่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ดอกนุ่มๆ ดอกน้อยๆ โอ้ๆ
ดอกหอม
ครับ เห็ดไข่
โอเค
ดอกงามๆ เลยครับ
ไข่ดอกงามๆ พี่น้อง
โอ้ มีพี่น้องจองอยู่นี่
มันมีแมงกิ้งกือแล้วครับ แมงกิ้งกือมักๆ ครับ เห็ดไข่นี่
แมงกิ้งกือกับเห็ดไข่คู่เป็นของคู่กัน
เออ แมงกิ้งกือมักครับ งามๆ เลยครับ ดอกนี้ก็ ให้พี่น้องชมต่อครับพี่น้อง
งามเลย
โอ้ย เห็ดไข่โพนครับ เห็ดไข่ขาว สวยๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย
ครับ อาจารย์โด่งเพิ่นกำลังตัดขาเห็ด
ครับ
ทิ้งเชื้อไว้ให้มันเกิดในปีหน้าเลยครับพี่น้อง ส่วนใหญ่คนเก็บเห็ดเพิ่นสิมักเฮ็ดจังซี่ หลายคนสิสงสัยเนาะว่าเป็นหยังคือตัดขาเห็ด
อันนี้เห็ด
และแล้วเราก็มาพ้อเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกงามอยู่ โอ้ ขางาม ป๊าด เนี่ย
เห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง เพิ่นว่าปิ้ง
เห็ดผึ้งตอง
เห็ดผึ้งตองครับพี่น้องเอ้ย สวยๆ เลย เห็ดผึ้งตอง
เห็ดผึ้งหยังก่อน
เห็ดผึ้งหวาน
ครับ
เห็ดผึ้งหวานมาแม่นบ่
เห็ดผึ้งตอง โอ้ จักหน่อยแต่ว่าขมแซ่บ บ่ขมแบบ
โอ้ย ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งตองครับ ดอกใหญ่ครับ
แบบนี้ออกลักษณะขมมันบ่
ขมจักหน่อยค่ะ บ่ขมหลาย
บ่ขมหลาย
ซิมมันก็ได้
ปานกระด้ง อย่าไปซิมทั่วทิพย์ทั่วแดนนะ
โอ้ บ่เป็นหยัง
โอ้ พี่คุณซิมเห็นอยู่นั่นเลยว่ารสชาติออกขมๆ จังหน่อยๆ มัน
บ่ค่ะ บ่ขมหวาน
บ่ขมหวาน โอ้ แสดงว่าเห็ดผึ้งหวานนะครับเนาะ
ครับ
บ่ขม
เห็ดไข่ใหญ่ครับพี่น้อง ดอกอย่างสวยเลย
โอ้ย ขาดูขาเธอ นี่
ดอกอย่างงามเลยครับ
ตัดขาหอมห่วยใส่จมูกเลย
งามคักงามแน่ครับพี่น้อง ดอกนี่ขายาวๆ เลย เห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง โอ้ย ดอกงามครับ โอ้ย สุดยอดเลย อู้ แต่เข้ายากครับพี่น้อง เนี่ย อ๋อ อันนี้งามคักครับ ขาใหญ่ๆ อวบแน่นๆ เลยครับ สุดยอด ครับ ชมต่อไปครับพี่น้อง
โตมึงนะ
เห็ดละโงกครับ ย่างมาเหี่ยวได้ครับนี่ พ้อพอดี ย่างมาเหี่ยวมาพ้อเห็ด คนดวงดีไปขี้ มันไปพ้อเห็ด
ครับ
คนดวงฮ้ายไปเก็บเห็ดมันไปพ้อขี้ครับ
เอาพี่พ้อเห็ดเนี่ย
พี่น้อง เห็ดละโงกครับ
เห็ดละโงกเทา
อันนี้ละโงกแดงครับ อุ้ย ดอกงามครับพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกกำลังออกครับ
เอาหน่อย
เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้อง อุ้ย ดอกใหญ่งามครับ ดอกตูมมันแห้งงามครับ นี่เห็ดขี้เถ้าครับ ดอกหนึ่งงามเลยครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย นี่ดอกตูมกำลังแซ่บๆ เลย เออ
ยามเพิ่นเก็บเพิ่นต้องหูดตัวนี้ออกนำ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปติดอัน
ติดตัวอื่น
สกปรกเห็ดอัน
เห็ดตัวอื่น
ตัวอื่น
ครับ งามครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง ชมต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดขี้เถ้า เห็ดละโงกขี้เถ้าครับ เห็ดเผิ้งสาดครับพี่น้อง
หรือบางบ้านเขาสิเอิ้นเห็ดเผิ้งง่อยต่อ
อ๋อ
มันเอิ้นหลายบ้านบ่คือกัน
ครับ เห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง เอาพี่เก็บ
โอ้ เห็ดเผิ้งสาด ดอกงามๆ เลยครับหมู่นะ
เผิ้งง่อยต่อ
ปาดขาไว้เป็นเชื้อปีหน้าเนาะ
ค่ะ
โอเค ครับ สวยๆ
ไปต่อ
นะครับ ชมต่อครับพี่น้อง
ไม่เอา
นี่พี่ เอา เดี๋ยว
แม่นบ่ล่ะ แม่นเห็ด
พ้อเห็ดเผาะแล้วครับพี่น้อง เอาน้อยเชีย
เขาก็บ่กล้าเข้ามาว่ามันเป็น
เออ นี่มันก็เป็น
โอ้ เห็ดเผาะใหญ่ ดูดอกใหญ่คักว่ะ
เอาค่ะ น้ำปูมา
พูด แต่ละดอก
ดอกใหญ่เด้อ
แต่ละดอกก็ดอกใหญ่ๆ ไหม
เอ้ย
เห็ดเผาะพี่น้อง
เห็ดเผาะ
เบิ่งแน่ดอกเห็ดเผาะ
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
เป็นหมู่ เพิ่นว่าเป็นหมู่
เอาให้ละ
เห็ดเผาะบ่ติดฝนเห็นบ่ นี่
เป็นหมู่เลย นั่น นั่น เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้อเห็นบ่
เนี่ย
นั่น เอา เอา นั่น
ตอนแรก
ไปหลายเสียกันได้หลายได้บอกแล้ว ป่าเห็ดเผาะครับพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ครับพี่
เห็ด
นี่ครับ อ่ะ เก็บไว้ครับ เก็บไว้ละ เห็ดละโงก
เห็ดละโงก พ้อดอกงามๆ พี่น้อง นี่นะ
กำลังพ่นขี้ดินขึ้นมา ครับ เห็ดเผาะครับพี่น้อง เห็ดเผาะ
หลายอยู่ดอกอยู่เด้อนั่น
เคลียร์ เคลียร์ เอาพ้ออีก
อ่อน
อ่อนอยู่ครับ อ่อนอยู่ พ้อเห็ดเผาะแล้วครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง <laughs> ค่อยเคลียร์บัดนี้ ค่อยเคลียร์ นี่ครับดอกหนึ่ง ต้องไปเอาขาดมาเคลียร์แล้วเนี่ย แถวนี้แหละต้องไปเอาขาดมาเคลียร์ นี่อีกสี่ดอกมันจะดอกยังไง ต้องเอาขาดมาเคลียร์เลยแถวนี้
นี่ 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 นี่
พูดให้บอกผม ฮ่มนี่ละ มันต้องอยู่ฮ่มนี่ละ มันมักออกนำขี้ถ่านสิละ นี่เด้อ แล้วพี่น้อง สี่ห้าดอกเห็ดเผาะ
เอานี่ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกดอก เจ็ด เจ็ด แปด นั่น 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 อยู่มีดนะ โอ้ย ทำไม
แปด
นั่น แม่นอีหลี แปดดอกครับ ดอก เก้าดอกนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เห็ดเผาะอยู่นี่ ขึ้นมีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ
ดอกน้อยเขา
ก็ดอกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
พ่อจิกะถือแล้วเขาก็
โอ้ย เห็ดละโงกครับพี่น้อง งามงาม นี่สวยงามเลยครับนี่ สวยงาม สวยงาม ครับ
งามคักเนาะ
เห็ดละโงกครับพี่น้อง ขึ้นใกล้กันแล้วก็เห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะอยู่ใกล้ๆ กันนะ <laughs> โอ้ ขึ้นสู่แนวครับ ขึ้นสู่เห็ด อยู่ใกล้ๆ กันเลย
เห็ดเพาะซุมนั้นอยู่กับตา
ครับ
ตาตั้งไว้
นี่ครับ เห็ดเผาะ
หนึ่ง
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
สาม
เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ
ห้า
เขี่ยเห็ดเผาะพี่น้อง หั่นได้เห็ดละโงกมาแล้ว มาพ้อหมู่เห็ดเผาะอีก
นั่นๆๆ เออ ว่าก้อนหิน ครับ ได้เวลาอวยกลับบ้านกลับซองแล้วครับพี่น้อง ก็เห็ดก็ได้พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง ได้เต็มตาพอดีครับ นะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจารย์โด่งพาเลาะเนี่ยนะครับเด้อพี่น้องสุผู้สุคน เอฟซีที่รักทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้นำคลิปใหม่ๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ให้ได้รับชมกันอีกในครั้งต่อๆ ไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ ไปแกงเห็ดก่อนบาดนี่ พู้นนะครับ แนวอ้าง <laughs> ไปครับ เมือบ้านครับ ได้เวลาแล้ว